วันนี้ จะพาท่านมาพบกับวีรสตรีที่ถูกลืม พนี สิริเวชพันธ์ เด็กสาววัย 14 ผู้ช่วยชีวิตเชลยในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่คนไทยน้อยคน จะรู้จัก ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเด็กหญิงพนีสิริเวชพันธ์อายุได้ 14 ปี กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนราชินี ก็ถูกครอบครัวเรียกกลับมาที่กาญจนบุรีเพื่อหนีสงคราม แต่เปรียบได้กับหนีเสือมาปะจระเข้ เพราะตอนกลับไปถึงบ้านที่เมืองกาญนั่นแหละ หนึ่งในบริบทที่เศร้าที่สุดของสงครามโลกครั้งที่สอง ในประเทศไทย ที่นั่น ทหารญี่ปุ่นเข้าควบคุมทุกพื้นที่ มีการตั้งค่ายเชลยตามจุดต่างๆเพื่อสร้างทางรถไฟ เพื่อจะไปยึดอินเดีย โดยผ่านไทยไปทางพม่า ต้อนเชลยหลากหลายเชื้อชาติทั้งเชลยชาวดัตช์ ออสเตรีย อังกฤษ อเมริกัน มาร่วมกัน ในการนี้ คนญี่ปุ่นบอกไว้ว่าจะไม่ทำอะไรคนไทยหรอก เพราะเราเป็นพันธมิตรกัน แต่ถ้าคนเข้ามาขวางเมื่อไหร่ ก็ไม่ปล่อยไว้เหมือนกัน 200,000 กว่าชีวิตถูกพรากไประหว่างการสร้างทางรถไฟสายนี้ ด้วยการร่นระยะเวลาทำงานของญี่ปุ่น จากเส้นทางที่ต้องใช้เวลา ตามปกติถึง 5 ปี พวกเขาทรมานเชลยให้ทำ ทั้งกลางวันกลางคืนจนสำเร็จภายใน 14 เดือน สภาพเชลยนี้ไม่ต่างอะไรกับโครงกระดูกเดินได้บางคนก็เป็นคอตีบ บิด อหิวา บ้างก็ออกไปอึแล้วก็ตายจมหลุมส้วมไม่กลับมาอีกเลย ยารักษาโรค ญี่ปุ่นก็ แทบไม่ประทานมาให้แพทย์ประจำค่าย ทำงานได้แผลมาก็ค่อยๆเป็นแผลเปื่อยเน่าตายกันไปตามๆกัน บางคนป่วยหรือทำงานช้าก็ถูกยิงทิ้ง เพื่อให้เพื่อนดูเป็นอุทาหรณ์แต่มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวของคุณบุญผ่อง พ่อของคุณพนีนี่แหละ เลี้ยงชีพด้วยการ ทำร้านขายของชำซึ่งต้องส่งของเข้าไปที่ค่ายเชลยเป็นประจำ พวกเขาทนเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเชลยเหล่านี้ไม่ได้ คุณบุญผ่องโดยร่วมมือกับแพทย์เฉลย ในค่ายชื่อคุณหมอดันเลาะ แอบซ่อนยาเข้าไปในเสบียงต่างๆอย่างมิดชิด คือยิ่งกว่าหนังสายลับว่ากันเถอะ ปอกก้านส้มโอเพื่อสอดยาบ้าง ซ่อนไว้ที่ตาข่ายขิงสารบ้าง ใส่ถุงมัดยาง ไว้ในแก้วแล้วเทน้ำโอเลี้ยงใส่ลงไปบ้าง โดยมีตัวละครที่สำคัญคือให้คุณพนีลูกสาวตัวน้อยๆอายุเพียง 14 ปีเป็นนกต่อ ด้วยความเป็นเด็กน่ารัก ทหารญี่ปุ่นจึงเอ็นดูเธอไม่ค่อยจะตรวจตราเธอเท่าไหร่นัก และด้วยความฉลาดหัวไวเธอจึงเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นได้ไวมาก บางครั้ง เธอก็หันเห ความสนใจทหารญี่ปุ่นด้วยการร้องเพลงญี่ปุ่น เหล่าทหารก็เริ่มหยุดฟังด้วยความคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอน ทหารญี่ปุ่นเริ่มคุ้นชินกับเธอเธอจึงเข้าออกนอกใน ค่ายเฉลยเป็นว่าเล่นแต่หารู้ไหมว่า รอบตะเข็บผ้าถุงของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยยา รักษาเฉลยทั้งนั้น พวกเขารู้ดีว่าถ้าทหารญี่ปุ่นจับได้เมื่อไหร่วาระสุดท้ายของพวกเขาจะมาถึงเมื่อนั้น แต่ก็ยังไม่หยุดที่จะช่วยเหลือเฉลยจนวินาทีสุดท้ายของสงคราม เราประทับใจคำหนึ่งตอนสัมภาษณ์คุณพนีเธอบอกว่า ถ้าเธอเดินช้าไปนิดหนึ่งเฉลยจะตายไป คนหนึ่งเลย ต้องรีบเดินเพื่อจะเอายาไปให้เขาให้ไวที่สุด หลังสงครามจบ คุณบุญผ่องถูกลอบยิงหนึ่งครั้งแต่ก็รอดมาได้ กองทัพประเทศต่างๆรีบส่งคนมาคุ้มกันไม่ให้ฮีโร่ของพวกเขาต้องเป็นอะไรไป เงินมากมายที่เฉลยยืมไป ใช้ก่อนหลายส่วนก็ไม่ได้คืน ทำเอาบริษัทของเขาเกือบล้มละลาย รัฐบาลฝ่ายสัมพันธมิตรก็วิ่งโล่ช่วยส่งเงิน ส่งของมาให้เขาหนุนกิจการเฉลยหลายคนกลับมาเยี่ยมเขาพร้อมครอบครัว ในขณะที่ชาวบ้านยังงงๆอยู่ว่าทำไมบ้านนี้มีทหารฝรั่งมาเยี่ยมเยียน มากขนาดนี้ คุณมณีเองก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครต่อใครฟังมากเท่าไหร่ คุณอมรศรีลูกสาวของเธอเล่าว่าเธอยังรู้สึกผิด เพราะเธอเองก็เป็นเพื่อนกับทหารญี่ปุ่นเหล่านั้น ทุกคนดีกับเธอมาก ในขณะเดียวกันก็ทนเห็นพวกเขาทำสิ่งที่ผิดมนุษยธรรมขนาดนั้นไม่ได้ คงมีเรื่องที่ขัดแย้งอยู่ในใจเธอเหมือนกัน เรื่องราวสิ้นสุดลงที่ คุณบุญผ่องถูกขนานนามให้เป็นวีรบุรุษสิงโตเงียบ และเรื่องราวของพวกเขาก็เงียบจริงๆ ไม่ได้ถูกเล่าขานต่อไปในหมู่คนไทยนัก ในขณะที่เรื่องราวของนายแพทย์ทหารชาวออสเตรเลีย ที่ร่วมมือกัน ถูกประโคมลงในบทเรียน จนคนออสเตรเลียทุกคนรู้จักคุณพนี ตำนานที่ยังหายใจ อยู่คนนี้ ท่านเพิ่งจะสิ้นลมหายใจไปเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง เราคิดว่าสิ่งที่เธอเคยทำไว้ มันมากเกินกว่าจะเงียบหายไป พร้อมตัวเธอ การส่งต่อเรื่องนี้ อาจไม่ได้ทำให้คนรู้จักเธอ มากขึ้น มากนัก ช่องของผู้พันสัปเหร่อขอสดุดี ให้เธอณโอกาสนี้